หลังจากที่เราผ่าสกัดเรียบร้อยนะแล้วก็ทำการเอาไอ้ตัวท่อเยื้องใส่ลงไปนะแล้วก็เช็คระยะ จะสังเกตได้นะครับว่าระยะท่อเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ 26-27 เซนนะพอเราใส่ท่อเยื้องกลับไป มันก็จะเยื้องมาด้านหน้า มันก็จะอยู่ในระยะ มาตรฐาน 30 เซนครึ่งถึง 31 เซนพอดีนะก็ยังอยู่ในระยะที่ติดตั้งได้นะครับโอเค นอกเหนือจากได้ 30 เซนแล้วนะสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ รอยผ่ารอยสกัดตรงนี้นะฮะ เราจะต้องนะทำการทำกันซึมนะไม่ว่าจะเป็น water plug หรือว่า Flex Shield นะเพื่อที่จะทำกันซึมเป็นด่านที่ 2 ไม่ให้น้ำรั่วซึมรอยผ่ารอยสกัดนะแต่การใช้งานจริงๆนะ น้ำทุกหยดนะที่มาจากชักโครก มันก็จะไม่ได้ไหลผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะฮะมันก็จะไหลผ่านนี่ ผ่านท่อพลาสติกขาวแล้วก็ลงไปที่ท่อ4นิ้วนะก็จะจบปัญหาเรื่อง น้ำรั่วซึมสะสมลงไปที่ชั้นล่างนะแต่ว่าเราจะทำกันซึม เผื่อไว้ด่าน2นะกรณีล้างพื้นห้องน้ำนู่นนี่นั่นน้ำซึมเข้าไป จะได้ไม่ไหลผ่านรอยผ่ารอยสกัดนะครับ แต่โดย ทั่วไปนะน้ำนะมันก็จะไม่เข้าไปเพราะว่าฐานชักโครกปิดเต็มนะแล้วก็จะยานแนวปิดขอบให้มิดนะครับ อันนี้ก็จะจบปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้ ระยะ 30.5 แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างได้แบบ 100% แน่นอนนะครับ นะหลังจากที่เราทำกันซึมแล้วก็แต่งปูนเรียบร้อยเดี๋ยวมาเช็คระยะอีกรอบหนึ่ง จากผนังถึงจุดศูนย์กลางของท่อ ระยะมาตรฐานที่ติดตั้งชักโครกคืออะไรคือนี่ 30 เซนครึ่งนะใส่ท่อเยื้องไปมันก็จะได้ระยะ 30 เซนครึ่งพอดีนะสิ่งสำคัญนอกเหนือจาก 30 เซนแล้วนะ ความสูงของตัวอุปกรณ์จะต้องให้อยู่เสมอพื้นกระเบื้อง หรือว่าสูงขึ้นมาจากพื้นกระเบื้องประมาณสัก 1 ไม่เกิน 2 เซนนะแล้วก็ ก่อนที่เราทำการติดตั้งชักโครกเราก็จะใส่ตัวชุดประเกนกันกลิ่นตัวนี้กลับเข้าไป ใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้นะ โอเคพอใส่เสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือตอนที่เราเอาชักโครกมาวางในอุปกรณ์ตัวนี้นะสิ่งสำคัญคือเวลาวางเราจะต้องวางให้เดือยเซรามิกเนี่ยมันตรง center แบบนี้นะโอเค ระยะท่อน้ำทิ้งได้ แต่ว่าวางไม่ตรง center ขี่ซ้ายขี่ขวาขี่หน้าขี่หลังก็คือปัญหาที่เจอคือรั่วขอบโถงกลิ่นแล้วก็กดไม่ลง เพราะว่าเบ้าเซรามิกมันไม่ตรง center ท่อนะเพราะฉะนั้นเวลาวางเราต้องวางให้เซรามิกตรง center ท่อลักษณะแบบนี้นะวางแล้วก็กด แล้วก็เก็บขอบยาวแนวทดสอบการฝัด ไม่มีรั่วไม่มีซึมก็ ใช้งานได้ปกตินะครับโอเคใครเจอปัญหาระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้นะสามารถใช้วิธีนี้ได้แบบ แก้ปัญหาได้นะแล้วก็จบปัญหากลิ่นน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างได้แบบ 100% แน่นอนนะครับ